ขัดจนได้นะครับ โอ้โห ใช้แว่นนะครับ ไม่โตครับตัวนี้ ไม่รอดนะครับ นี่ซัดเจ้ากะเถ้ารก บายน้าเอกเข้าไปเต็มๆเลยครับ ขนาดว่าปลา ไซส์ไม่ค่อยโตนะครับเนี่ย เต็มปากอะไรเงี้ยเลย ก็ โอเคครับปล่อย เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับปล่อยที่เดิมนี่แหละ ขอบคุณนะที่มากัด ก็คือสภาพหมายตรงนี้มันเป็นคลองนะครับคลองหลอด ผมอาศัยตีเข้าในร่มเนี่ยใต้ร่มไม้มีตัวแน่ครับปกติไม่เคยพลาดครับ แดดร้อนๆยิ่งอาศัยหลบตามร่มไม้เนี่ยครับฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สีส้มสมหวังวันนี้ ซื้อรถ